วัสดีค่ะ จากร้านกงจักรการเกษตรนะคะ
เสียบ่
ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ มีวันนี้มีลูกค้า จาก อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ป้าบ่มีเด็กตัวเบา
มาซื้อรถไถนา
ป้าไม่จะไป แม่น
NC นะคะ
แล้วว่าไปเสีย
NC พัดนะคะ
แล้วก็ไอ้นี้เสียไปกัน
NC พัดนะคะ
เพราะว่าคนที่บอกไอ้นี้เสีย
แล้วก็ใส่กับเครื่อง ZT 110พัดนะคะ
ป้าบ่มีที่ได้เสียที่เบาไปเลย
ตัวนี้ กำลังจะนำส่งนะคะ
เออ
ที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ
รู้ถามมึงเอาที่ละ
นะดูโดยรอบนะคะ
ถามมึงเอาที่ละ
ดูโดยรอบค่ะ สวยงามนะคะ คงทนนะคะ เครื่องพอดีนะคะ ZT 110นะคะ กับ NC พัดนะคะ เป็น131อยู่ NC พัดอัน NC 131พัดนะคะ
อีกเดียวล็อกเลย แทบเลยแทบมึงง่าย
ดูนะคะ
ลองหน้า เอา
เขากำลังสตาร์ทให้นะสตาร์ทให้ดูฟังเสียงนะคะ
เห็นพูดแล้ว
ฟังเสียง ฟังเสียงนะคะ เสียงนุ่มมากนะคะ เสียงนุ่มมากค่ะ เสียงนุ่มมากนะคะ
ครับครับ
สวยงามนะคะ คนซื้อไม่ผิดหวังนะคะ ร้านกงจักรการเกษตรอยู่อำเภอเลิงนกทานะคะ จังหวัดยโสธรค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 094 062 754 5665 นะคะ โดยเสี่ยบอลนะคะ เสี่ยบอลนะคะ เจ้าของร้านนะคะ นะเจ้าของร้านใจดีนะคะ พูดเพราะนะคะ ของมีสต็อกไว้มากมายนะคะ นะสั่งมาปุ๊บก็สามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งถึงที่โดยช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ส่งถึงที่เลยนะคะ นี่ร้านเรานะคะ สยามคูโบต้ากงจักรการเกษตรนะคะ นี่หน้าร้านเรานะคะ ส่งทั่วไทยนะทั่วประเทศนะคะ นำส่งเองนะคะ นำส่งเองนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านกงจักรการเกษตรนะคะ ส่งถึงที่นะคะวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ผ่านไปกี่โมงออกมาแล้ววะ โมงเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ